อ๋อมันได้แล้วเหรอ
โอ้ย เธอนี่
ทรงผมฉันใช่ไหม พี่น้องเอ้ยไปปีนต้นมะพร้าวมาเอิกเลินเบิดค่ะ
นายก็ว่านางเก่ง
กันจะลงมากันจะกันตราดลงมานะคะ
นายก็ว่านางเก่งค่ะนางปีนต้นมะพร้าว
ก็เก่งนะแล้วเธอปีนได้ไหมอ่ะ
ฉันปีนไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ก็อย่าขาดเบิ่งนะ งามกับอะไรงาม
เอาลองขาดเป็นใส่ซะ ใส่สบายนะตรงนี้เดี๋ยวฉันไปเอาคู่ใหม่ค่ะ
อ้าว แล้วค่ะ
ไม่เยอะ
กินขนมจำโยเกิร์ตนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มพลังค่ะ ข้าวก็กินข้าวก็มะขามหวานค่ะ ข้าวเที่ยงยังไม่ทันได้กิน ก่อนเช้าเลยพลังกุ้งเข้าไปค่ะ ไปหาขอบักพร้าวข้าเจ้าพี่น้องเอ๋ย ขอแล้วก็มันเกาะบ่ได้ไม่มันบ่ถึง แล้วก็ได้ปีนข้าวไว้ใช้ไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบุญบ้านนี่แหละพี่น้องเอ๋ย คืนต้นบักพร้าวไว้แล้วก็ลงมานอนค่ะเมื่อยแอกแรก
ก้อยลูกมานี่
เกือบเอาชีวิตไม่รอด ไม่ยังเนาะ เป็นพี่ช้าง
เงินกระดอก
มันเป็นอะไรเด้อเนี่ย
ห้องน้ำไป
เฮ็ดห้องน้ำ อ๋อ
เอาน้ำมันใส่ก่อนมันมินก็เนาะ
อะไรดุกดิกเธอก็มาเฝ้ามาแหนฉันก็ยังอายแต่ว่ามาเบิ่งปากฉันอยู่
ไม่ได้แล้วก็ยังกินอันขนมเลย
กินอ่างมาอยู่
ได้รองเท้าใหม่ล้างมือ
เอาซะเฮ้ยต้นดิ พอเด้อ กินซ้ำนั่นแหละพอ
จะให้แยกนะบ่แยกนะ
เบาเป้เบาลาบ้านนากับมันโทรมาบ่มาเล่นน้ำน้องบ่มาเล่นน้ำน้องบ่น้องอย่าเหม่อเลยได้เมื่อเอื้อแล้ว
น้องเยี่ยมมือแล้วนะวะ
บอกว่า
ลุกเล็กอ่ะ
เฮ้ยบ่ทาเล่นบุญบ้านน้ำพี่ก่อน
ลุกเล็ก
จังเมื่อ
ปีมาทางพี่ มาทางพี่ โอ้ย
มาลัด
เมื่อไรบุญมาเธอนะ
มาลัดรถอยู่พี่เลยว่ะ
บุญมาเธอเมื่อไร
แล้วก็ขึ้นสองแถววันที่19ไง ฉันสิไปหาปีนบักผ้าบักข้าไปเขาเอา
วันนี้วันที่เท่าไหร่
15อีก4 วัน
4 วัน
4 วันก็ต้องเตรียมสิคะหญิงบ่แม่นหอดมือแม่เลยสิหา
ลูกข้าวหาจะไปได้อึดอยู่ในเฮือนนี่
มันสิพ่อบ่คะ คือบ่ว้าวไปงั้นไปปีนอยู่
เธอหักอย่าปีนเนาะ
อีกขวง
ลูกข้าวหาไปซื้อหยัง ตัวหาบ่ถามฉัน
เธอเบิ่งที่ผู้
ก็อย่าแล้วบ่ได้ถามฉันจะคำ
แขนเลินเบิดเอิกก็เลิน
ดุกเด็กมาพี่ อันว่าวน่ะบ่ได้ยินเลยนะ
นั่นนี่นะ
มาพี่ พี่
เป็นแต่อยากไปเถอะเนาะดุกดิกเนาะเว้ากับบ่ม่วน
พี่ มาอีหล่ะมา
ว่านั้นคือมันบ่แม่นหมานี่
ค่อยๆเด้อหามข้ามแหง
อาจูบไปซะ
บอกห่างนี่โล
เว้าบ่ม่วน
ตุ๊บอ่ะ พี่ออกมาพี่ ออกมาพี่ เอาออกมา
เบาเป้เพิ่นก็สิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ๋ย
ออกมา ตีเอาเลย
อำมาลาบ่ได้มือนำมันเนาะเฮ้ย
ยังไม่ได้มือดอก
มีบ่ได้มือนำบ่
นี่ไม่ได้มือ เธอพูไปบอกแม่ บอกพ่อบอกแม่แล้วว่า
เหรอ
จะมาขอเนาะ
แม่นบ่
ธรรมดากันแน่นั่นแต่ว่า
คอยังคอเอากระดูกอำมาลาเข้าธาตุบ่ <laughs> เผาพื้นนั่งตะกันนะคะ
มาขอเอามาลูกข่าวค่ะ
<laughs> มาขออันทางมดลูกให้อำมาลาบ่
อีคิวว่าตุยท้องแล้วก็พาไปอันโลดโรงพยาบาลนะ ยำเด้อไม่ใช่ข้าวบ่ บอกจ้า
มื้อนี้นั่งพากันไปสาบานหากันอยู่พระธาตุโพนมั้งคะพี่น้องครับ
จ้า บอกจ้า
ครับ
จ้า
โทรมาถามมือวันนางว่าใครที่ไปบ้านโพนนำ พอท่านไปค่ะช่วงนี้เนาะขาวัดบ่ค่อยได้ค่ะยังออกฮ้อนอยู่
อ่ะตูบอ่ะนี่ นี่
ว้าย
ค่อยๆค่อยๆห้ามโดนขากูนะ
นางดุกดิกหางเจ้านั่น
เร็วๆ
ยับออกหางเจ้าน่ะมันต่ำค่ะอันค้าตั้งกล้องคอยนั่น
เอาค่อยๆนี่ค่อยๆค่อยๆคาบเอา
โทรศัพท์คอยสิตก
อย่าให้แขวถือขากูเด้
อันนี้คือ
กูเตะมึงเด้
ขนมจิ้มมันโยเกิร์ตค่ะ
เอา
อันนี้อะไรของแถมเหรอคะ
ค่อยๆห้ามตึกขา
คือบอกคือหมู
หมาฉันกับหมาอัมรานี่ต่างกันขนาดเด้อเฮ้ย
ว่าเรื่องไม้เลยว่าพ่อ
บ่ได้สวดลวดนะคะ
ว่าหอยพื้นหมา เจ้าค่ะตรงข้ามกันกับคนกับผู้เจ้าค่ะ
บ่ให้กินก็บ่กิ
ผู้เจ้าไปชวนรวดชวนรวดพี่น้อง
นอันนี้นั่น เปิดมาพันเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปสวรรค์
พระเจ้าพระสวดลวดสวดลวด
ไปในวันนั่งว่าไปอยู่สวรรค์เท่าใด
ครับ
ไปอยู่สวรรค์เท่าใดปีหักทำแค่อะไรไกลหนา
เดี๋ยวว่า
โหดโพบ่เคยจักเบียร์ไทเกอร์นางว่า
อากาฉันบ่เคยกินเธอ
ค่ะไปกรุงเทพได้ผัว
อายุกรุงเทพมันบ่ได้มีแต่ว่า
กัดค้นหูเนี่ยกว่าเห็นว่าก็ได้
มันมีบ่อยู่ไทเกอร์ มึงก็บ่ละอายบ่มันนั่งซ้อมอยู่นั่นนะ
อาบได้น้ำ อาบได้น้ำ
อาบเลยจนแต่งตัวแล้วนั่น
คือเหม็นตุยตุยอยู่
นางบ่หายนางอันนางเครียดเลยนะคะนะตีกล้องแล้วนะคะ
คือเป็นเหม็นตุยตุยอยู่
เป็นอีดุกดิก
เหม็นอีเจี๊ยบ <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นฉัน พี่เรียกลูกเรียกมาพี่มาพี่มาลูก มาพี่
เราจะไปบ้ามือแรง
ไปนะ
จะไปพู คือเมื่อยแท้
กูไปได้ห้องมึงบักตูบกูให้ลูกเด็ก
คือเมื่อยแท้ไปอยู่บ่
ไปนั่งไปเล่นน้ำมันมันสิเมื่อเลยกะ
อ๋อไปชงข้าวนะคะ
เธอเขามีอันแต่ว่ามือแรงสิไล่สดอะ
ตายค่ะฉันเหนื่อย
นิดเดียวไม่ได้ไล่เดินนาน
คันไล่แหละมันบนิด
ก็ไล่จะไปประมาณหา6 โมง6 โมง 7 โมงแล้วก็ จัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เลิกเอาไปไล่สดกันดึกกันนะ
เมื่อคืนนี่ฉันนอนตั้งแต่3 ทุ่มค่ะแล้วเวียกฉันกับ นอนตื่นมา7 โมงค่ะ ให้กูกีตากินข้าวเลยค่ะไม่แคร์
ม
วิตามินอยู่ในขี้แขวแล้ว
ี FC อยากจะฟังน้องบอยร้องเพลง
เอาก็ลองเลยอัดไปให้คนฟังสิล่ะ
เอาอยากให้ไลฟ์สด อยากจะให้น้องบอยมาจมมนต์ให้ฟังเอาว้าวว้าว ว้าวนะไม่รู้จักเขาจะคว่ำดอกว่าวอยู่ในคอปุ๊
อ้าว สวัสดีป้าลุงยัง
ป่าลุง
ป้าลุงเลย
เด้ป้าลุงมาเลยข้างล่างผู้สวัสดีเลย
สองคำป้าลุงแล้วก็จบ
โอเค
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 โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เสื้อบ่งามบ่ให้เข้ากล้องน้ำได้
อีกแล้ว
เดี๋ยวนางกับพี่เพียน
เป็นบ้าตัวให้ร้านไปจะเพี้ยนจะเสืออันเธอนะมันบ่ได้ดี
คันว่า
หินทรายเอาไปใช้
คันว่าโอ้ยเสื้อบ่งามบ่ให้เข้ากล้องนางไปเปลี่ยนนะคะไปคุ้มให้แม่ใหญ่เปลี่ยนให้
ไปถามมันไม่เท่ามันไปขายว่าสกิปสองปิดนะ
เอาน้ำมา
อันน้ำปลาหรือโออิชิ
เขานอกแล้ว
น้ำเปล่าค่ะ เธอเป็นเด็กเสิร์ฟบ่แม่นเด็กเสิร์ฟค่ะเท่าเสิร์ฟ
ฮะ อะไรก็ หินนะ
ไป
โอ้ยบ่ได้เย็นไปได้แล้วเฮ้ย
เนี่ยนะของอันของอีนี่
บ่เย็นก็เอาค่ะ
ลูกเด็กจะไปนั่งสำรอนป่อมเขายังกระดกกระเดือบ่เฮือลูก
นี่นะ
นั่นให้กินเขาให้กินนี่มันนี่มะ
บอลายนะ ฮะ ของเวียดเหรอ เวียดตอนที่อยู่เนี่ยฮะ คือเห็นชีเหรอ
มานี่มาเอาหัวมา
บุญบ้านนี่จักสิกินหยังเฮ้ย
นางเจ็บนะว่าไป
เขาตีไก่อยู่
บนบ้านนี่จักสิมีหยังข้าวปุ้นน่ะมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าจักสิกินหยัง
เนี่ยบ่มีบ่
ฮะจะกินเป็ดบ่
เฮ้ยโอ้แม่ได้เลือดแปะนะร้านเคยเธอน้องเคยเธอเห็ดแซ่บ
โอ้ยนางดุกดิกนะ เจ้าอย่ามาโจนขากลางกล้องคอยไร
เธอคันนั้นนางเห็นขนมเลยนางจังซี่
ข้ามครัวเลยอะไร
เออ เลือดแปะเธอน้องเคยเธอน่ะเห็ดแซ่บแซ่บ
ไปดิพ่อแม่พี่น้อง
อีหลี
เธอนั่นแหละกิน
บ่ได้แลกินฉันว่าอีหลีเอามาเมื่อนั้นนั่นยายกบยังถามโอ้ยสุกก็แซ่บแต่ละว่ะ
นั่งก็กินเลือดแปลงนะ
กูได้เห็ด หวาย
เหรอ
เออ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไปใส่มา ตั้งโดนตั้งนานบ่เห็นเด้
เฮ้ย จะมาเป็น
ให้เฒ่าอุ้มเนี่ย เฒ่ากินฮอดเด้
เพิ่นสิมา
ไปใส่มา
มาเป็นคนบ้านคึมบ่
เออ นางไปอยู่บ้านคึมนะ อีลอยไปใส่มาบ่
เพิ่นมาเป็นคนบ้านคึมแล้ว
เออ อีลอยไปใส่มา บ่มาหาเฒ่าเลยนี่ ฮะ เฒ่าคิดฮอดเด้อ เอาสวัสดีกัน สวัสดีกัน
เฒ่านะคิดฮอด แต่ว่าข้อยบ่ได้คิดฮอดหัวปอดเจ้าช่ำเฒ่าเอ้ยบ่า
สบายดีกันอ่ะ สบายดี สบายดี สวยๆ ถูกงามๆ อ่ะ เอาน้ำสาวจีนนะ เอาน้ำสาวจีนด้วย
เอาตัวไม้ค่ะ ทีเดียวขี้แขวนางว่ะ
เอาไหม เอาน้ำสาวจีน
เท่ากันเลย
เอาไหม
แต่บ่มีแขวหยำ
บ่เอานะคะ ซ้ำหนึ่งบ่ได้เอาน้ำข้นนะคะ
ดังแหละกะยิง ดังแหละเจ้านะ ดังเจ้า ดังแหละเจ้ากะยิง
ผู้ใดว่าข่อยยิง เขาบ่ได้ยิง บอกเด้ เนาะ
ข่อยบ่อยากคือ
โอ้ย นางบ่เอาง่ายเด้อค่ะ ไปใส่มาเฒ่าคือบ่เห็น ให้เฒ่าหอมกัน ให้เฒ่าหอมกัน ให้หอมแก้มมา ให้เฒ่าหอมแก้มมา
โอ้ย นางมันยังบ่ได้ฮู้เมื่ออยู่วันร้านน่ะเหม็นไม่เฒ่านะ
ฮะ อีหลา อีหลาจะได้หยัง จะได้หยัง
นางยังบ่ฮู้เมื่ออยู่ค่ะว่าร้านน่ะปัดออกไวๆ อยู่แม่น
เอาอะไร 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 อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ
กินโยเกิร์ตกับขนมก็แซ่บอยู่พี่น้องครับ
อันนี้ป่ะ
นางดุกดิก เจ้าคือซูนดูเถอะนาง
เอาป่ะ บ่เอาอีกเลย
ซิกเข้าไป
อันนี้ป่ะ
ได้เลย
บ่เอาอีกเลย
เดี๋ยวค่ำๆ จังสิไปหา
ได้
เจ๊อำมาลาต่อพี่น้องเอ้ย ไปส่งบาเป้ มื้ออื่นเพิ่นสิกลับบ้านแล้ว
ที่นี่ป่ะ
ลุงแรมมาถ่ายให้นะ
ที่ไหนอ่ะ
มือไม่ มือแล้วก็มาไหม เพิ่นว่า
ได้ก็บ่เอาไปนี่นะ โอ้ย บ่เอา
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้า โอ้ย นางดุกดิก ติดตามคลิปหน้ากันนะพี่น้องนะ ติดตามไปบ้านอำมาลานำกันตอนค่ำๆ จ้า โอ้ย ลืมสบายดี
สบายแล้วแม่